วันนี้นะคะเอกมอเตอร์เมืองคอนเราจะมาแนะนำรถตัดหญ้าเดินตามใบวายรุ่นใหม่นะคะรถรุ่นนี้นะคะจะเป็นรถตัดหญ้าเดินตามรุ่น X-7 นะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะจะอยู่ที่ 7.5 แรงนะคะ หน้าตัดจะกว้าง 50 เซนติเมตร ตัวรถนะคะขับเคลื่อนด้วยระบบสายพานค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานของตัวรถกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ รถรุ่นนี้นะคะจะเป็นระบบสตาร์ทแบบลานดึงนะคะ ในส่วนของตัวถังน้ำมันนะคะ น้ำมันสามารถบรรจุได้ 3 ลิตรนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นระบบเกียร์นะคะ รถรุ่นนี้นะคะจะมี 3 เกียร์เดินหน้าและ 1 เกียร์ถอยหลังนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นตัวบังคับสายพานขับค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นตัวบังคับสายพานตัด ต่อมาจะเป็นสวิตช์ เปิดปิดเครื่องยนต์นะคะ ต่อมาจะเป็นตัวคันเร่งรอบตัดค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบปรับแฮนด์นะคะ ตัวรถนะคะสามารถเป็นระบบเลี้ยวอิสระ ต่อมานะคะจะเป็น ตัวเบรกนะคะ ไม่รู้ รถรุ่นนี้นะคะ ตัวใบตัดจะเป็นใบวายสามแฉกนะคะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นก๊อกเปิดปิดน้ำมันนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นโช้คค่ะ ใช้ในกรณีที่เครื่องยนต์สตาร์ทติดยากค่ะสำหรับลูกค้าที่งบน้อยนะคะ อยากได้รถตัดหญ้าเดินตามแบบใบวายนะคะ เราแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ ราคานะคะสามารถจับต้องได้ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่าง หรือเข้ามาที่ศูนย์บริการเอกมอเตอร์เมืองคอนได้ทุกสาขาค่ะ เรามีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำนะคะ และอย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ